กิติจำปาทองจากวัดโพสีบ้านปริง นะครับได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณเจ้าท่านพระครูสิริพรหมสอนเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์ให้ความเมตตาในการดูแลนั่นคือในนามของเทพเนรมิตพี่น้องจากบ้านปริง อยู่ใน ร่องน้ำสีน้ำเงินนะครับส่วนเรือเจ้าปู่นั้นอยู่ในร่องน้ำสีแดง เอา
ท่านผู้ชม โอ้โหอย่าโสกันนะ มาแล้วจ้า
เอาเลยไม่หลีไม่หลอไม่ขอจะช้าจะไปจะมาจะช้าอยู่ใหญ่มีเท่าไหร่ใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเถิงเลยทีเดียวมาดูว่าเหลือนี่ที่เป็นธรรมดามีนามว่าเจ้าปู่พุทธนาคาล่องน้ำสีแดงเจอกับเทพเนรมิตแชมป์ทั่วพระราชทานที่สนามบึงบัวเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดอยู่ในร่องน้ำสีน้ำเงินต้องมาเผชิญกับของจริงขนาดแท้กับเจ้าปู่พุทธนาคาเอาละเว้ยเอาละวะเรือทั้งสองลำตอนนี้คุยกันไม่ลงตัวแล้วเพราะว่าต่างคนต่างกินต่างกินต่างแกต่างคนต่างไปต่างคนต่างหนีต่างคนเปิดภายไหนมือใครมีแรงนี้ให้มีให้หมดใครมีความสดให้หมดให้มีแล้ว
เอาเลยครับท่านผู้ชมมาดูใครจะหมดใครจะมีว่ายังไงเทพเนรมิตก็ไม่ยอมปูนะคะพุทธินาคาก็ไม่ยอมผูกที่สูสีเบียดกันมาใส่กันมาตั้งแต่ระเบิดเถิดตั้งแต่เริ่มต้นออกมาถ่ายออกมาแล้ว100 เมตร200 เมตรจักเข้าไปเราปูพุทธินาคาว่ายังไงว่ายังไงพุทธินาคาจะปล่อยให้เทพเนรมิตเบียดอีกกี่แซงได้หรือไม่ได้
เอาแล้วก็ท่านผู้ชมจับตาดูดีๆครับเรือคู่นี้ใส่กันมาแบบน้ำแตกกระสาซาเจนเด่นกระจายกลายเป็นดอกเรือขนาดนี้หัวต่อหัวท้ายต่อท้ายปลายต่อไปใครจะไปใครจะอยู่มาดูสิว่าใครจะอยู่ใครจะไปใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเถิงเลยทีเดียวดูดีๆครับท่านผู้ชมจับตาดูดีๆครับ
ไม่ธรรมดาแล้วท่านผู้ชมแม่ดูดีๆอาจจะมีเฮก็ได้ตอนนี้มุมน้ำแดงร่องน้ำสีแดงเริ่มตะแคงสักทีเริ่มตะแคงสักทีพยายามขับจี้พยายามจะขับจี้พยายามจี้ พยายามจี้มาว่าไงว่าไงโอ้ยจะปูมันจะเทพเนรมิตเบียดจี้จะปูขยับดีจะปูขยับดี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  สุดท้ายก็
เข้าเส้นชัย
ผู้ใหญ่เยี่ยม ผู้ใหญ่เยี่ยมไม่จับมือจับหลังเลย
ข้อมูลชัดเจนนะครับผู้บรรยายก็ ประกาศ ตามโปรแกรมการแข่งขันแล้วครับ ถ้ามีปัญหาไปคุยกับผมข้างหลังนะครับได้เลยทุกสนามนะครับ ผลการแข่งขันครับ เรือรอบตัดเชือก นะครับเจ้าปู่พิพัฒนาคาร่องน้ำแดงร่วมกับเทพเนรมิตร่องน้ำสีน้ำเงินแม่กบเขี้ยวกันมาครับมาดูธงครับ เป็นธงร่องน้ำที่ชนะนั้นได้แก่ ร่องน้ำแดง เจ้าปู่พิพัฒนาคา